โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผม Bobby dot com อีกเช่นเคย สำหรับคลิปนี้นะครับมาอยู่ในเกม Dream League Soccer สองพันยี่สิบเอ็ด เหมือนเดิมนะครับผม โอเค หลังจากคลิปที่แล้วนะครับที่ผมได้ลงไปนะครับผมโดนใบแดงไปหนึ่งตัวนะครับจากชิเชนโกนะครับผม โหแล้วก็เดี๋ยวต้องเปลี่ยนนะครับผม โอเค เดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมจะมาซื้อนักเตะใหม่นะครับ ซึ่งผมดูไว้นะครับมีตัว สองตัวนะครับผมที่ผมมองไว้นะ อ่าก็จะมีทางด้านลูเบนดิอัสนะครับผมซึ่งเป็นกองหลังนะ และก็ทางด้านคาวานี่ที่เป็นกองหน้านะครับผมซึ่งเดี๋ยวมาดูทีมกันก่อนนะครับว่า อะไรมันจะสัมพันธ์กันนะครับ ซึ่งกองหลังผมเนี่ย มีเยอะกว่ากองหน้าแล้วนะตอนนี้ดูดิ กองหลังครับโอ้โหเนี่ย ลาปอกมี ซิลวา มีเนี่ยครับผมเชเลนี่ครับ คือกองหลังเยอะมากเนี่ยครับโบนุชี่เนี่ย <laughs> คือกองหลังเยอะมาก ซึ่งกองหน้ามีแค่นี้ครับผม ทางด้านอีเดนเชโก้นี่ครับผม แค่นี้จริงๆนะครับผม แล้วก็นี่ครับสามตัวหลักนะครับผม ซึ่ง ผมต้องหา กองหน้าเพิ่มแล้วนะครับผม โอเค เดี๋ยวมาจัดคาวานี่กันเลยดีกว่านะ ถ้าเงินผมถึงผมก็จะจัดรูเบนดิอัสนะครับผม เดี๋ยวผมเก็บตังค์ไปเรื่อยๆก่อนนะฮะ โอเค มาครับผมจัดเลยนะครับผม ทางด้านคาวานี่นะครับ โอเค แต่ผมอยากได้โดเหมือนกันนะ โดเมสซี่อย่างเงี้ย แต่ผมอยากได้โดมากกว่า ว่าโดรู้สึกว่าในเกม Dream League จะแข่งเอาเรื่องนะ แล้วก็ความเร็วใช้ได้เลยนะครับผม โอเค เดี๋ยวก็ซื้อๆไปก่อนแล้วกันนะทุกคน จัดไปเลยครับผม มา คาวานี่ครับ จัดไป เออ โอเค ไปเปิดตัวนักเตะกันก่อนนะครับ นี่ คาวานี่ครับ คาวานี่ เข้าสู่แมนซิตี้เรียบร้อยครับ โอเค มาฮะ เดี๋ยวเราเอาลงทีมกันเลย แล้วก็จะ ไปทดสอบนะครับ ในแมตช์ ออนไลน์นะครับผม ออนไลน์นะครับ มาแทนกุลเลยละกันนะ แทนกุลเลยละกัน โอเค เดี๋ยวรู้สึกว่ามาเน่จะไม่ฟิต ซิลวาก็ไม่ฟิต จังไดวะ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมว่าจะเอา เอ้นี่ดีกว่า โอเค ประมาณนี้แล้วกัน นะ โอเคครับผม มาก่อนที่จะไปสุ่มทีมนะครับ ก็ฝากทุกคนช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ช่องผมด้วย เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปสนุกๆ แบบนี้ต่อไปนะครับ โอเค มาสุ่มทีมกันเลยครับผม บัดนี้ครับผมนัดเปิดตัวคาวานี่ ที่มาลุยกับทีมครั้งแรกครับ โอ้โห จับคู่มาดูว่าจะเจอตึงหรือเปล่า โอ้โห ทีมแบบ เก้าสิบ บวกนะครับผมมีประมาณ แปดสิบ อยู่ตัวหนึ่ง โอเคครับผมไม่เป็นไรมา ทำเต็มที่ครับเริ่มเกมแล้วที่แมนดี้ คาวานี่ครับอ่าแล้วครับสัมผัสบอลกับทีมครั้งแรกโอ้โหแล้วโดนทำฟาวไปเลย ไม่เอาแล้วโดนใบเหลืองไปเลยครับเควินเดอะบอย โอเคเดี๋ยวเล่นสั้นเล่นสั้น พีคแล้ว ขอสับเลยกันโอ้โหลูกนี้ ออกหลังแบบ พลิกของเดบอยลูกนี้ แยกตัวจะเล่นใกล้หรือเปล่า เปิดหน้ามา เออหาอะไรนะครับ บาเมยอง บาเมยองมีความเร็วครับกระชากขึ้นมา จังหวะนี้ โดนประกบตัวแล้วเปิดมาเกี่ยวไปได้ แกเรเบล เปิดมาให้คาวานี่คาวานี่พลิก พลิกแล้วไม่มีตัวเติมครับ มีตัวเติมก็ไปก่อนไม่มีตัวเติมแล้วไปก่อนไม่มีตัวเติมแล้วไปก่อนแล้วยิงแล้วนี่โอ้โหเรียบร้อยครับผมลากจากครึ่งสนาม ของคาวานี่โอ้โหนัดเปิดตัว นี่ครับจากครึ่งสนามครับไม่มีใครกล้าเข้าโอ้โห นี่ครับ โคตรสุด ไปครับผมหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับประตูแรกประเดิมสนามให้กับแมนซิตี้ หนึ่งประตูต่อศูนย์จากคาวานี่ครับ ส่งต่อให้มา เปิดยาวขึ้นหน้าไปครับ โอเค โห ช่วงนี้ มาแล้วมาแล้วเควินเดอะบอยส่งให้โรนัลโด โรนัลโดขึ้นตรงกลางฮาแลนด์ ส่งให้อัลบา อัลบา ดึง ดึงจังหวะติดกองหลังครับ ยังได้อยู่ให้อาบาเมยอง เมยองดึงแล้วเปิดเข้ามาเดบอยแล้วฮาแลนด์ได้จังหวะนี้ยิงโอ้โหออกหลังไปเองครับ ฮ่า นี่ โอเคเปิดเข้าไปครับ มองได้แต่ก็เข้าทาง ทีมจากเวียดนามนะครับผม เดบอยโอ้โหไม่ถึงแล้วฮาแลนด์ครับ ฮาแลนด์ เออเอ้ยโอ้โหโรนัลโดโรนัลโดโอ้โหลูกนี้เรียบร้อยเลยครับผม หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับจากคริสเตียโนโรนัลโดครับ กองหลังเคลียร์ไม่ขาดนะ โอเค โอเค เฮ้ย โอ้ ตัวนี้โอเคครับ อับราสกิโอลัมมอส ส่งให้ บาเมยอง บาเมยองปาดเข้ามาหาเล่นส่งเข้าในโอ้โห หมดเวลาการแข่งขันครึ่งเวลาแรกครับเสนอกันอยู่ที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับเดี๋ยวมาดูครึ่งหลังกันว่าทั้งสองทีมจะแก้เกมกันมายังไง เขาน่าจะมีการเปลี่ยนตัวนะครับทุกคน มาดูว่าเขาจะเปลี่ยนใครลงมานะครับ โอเคโอ้โหมีการเปลี่ยนตัวสามคนเลยนะครับมีซาร่านะครับผมที่ผมเห็นคร่าวๆปอปอกบาร์นะครับ เปิดมาริมเส้น โมซาร่า ปาดเข้ากลางแล้วยิงเรียบร้อยเลยครับโอ้โห ให้ครับเปลี่ยนตัวสำรองลงมาแอสซิสต์เลย ให้กับคริสเตียโนโรนัลโด โอ้ทุกคนผมโดนนำแล้ววะ จังหวะนี้คาวานี่ชิปขึ้นหน้ามา คู่แกเลยเบลไม่ถึง โอเคหม่งขึ้นหน้าไป ไปเพื่อนวิ่งอ้อมหลัง โอ้โหฟาว ไม่ วันนี้จะ เล่นสั้นครับ บา จังหวะนี้ไงครับวารานอ้าวจังหวะนี้ จังหวะนี้กุล กุล อ้าวกุล ตรงกลางแล้วโอ้โหคาวานี่ครับ ลูกที่สองของคาวานี่ครับโอ้โห นี่ครับจากกุนอาเกโร่ครับลากขึ้นมาแล้ว ปาดเข้ากลางไปแล้วยิงโล่งๆกลางประตูไปเลยครับ ลูกที่สองของคาวานี่ในเกมนี้ครับแล้วก็เป็นประตูที่สองของเขา ในการมาเล่นกับซิตี้นะครับ เอาละครับเปิดขึ้นหน้ามา ได้อยู่โอ้โหตรงกลาง โอเคดักได้ ไปครับผม หาประตูที่สามจะแฮตทริกหรือเปล่า อือหือไม่ถึง เดี๋ยวต้องฝึกความเร็วหน่อยแล้วกันนะครับ โอเคได้อยู่ตรงนี้ แทง คาวานี่ โอ้โหไม่ถึง เปิดขึ้นมา เอาละครับหลุดแล้วหลัง โมซาร่าปอปปอกบา ซาร่าอีกครั้ง เปิดเข้ามา แล้วยิงลูกนี้โอ้โหเข้ามือผู้รักษาประตู สุว่าตรงนั้นโล่ง สวย มันอยู่ที่ เอาละครับใช้ความเร็วของคาวานี่โอ้โหไม่ถึง โอเคมงมา จุดนี้ แกเรเบลโอ้โหไม่ถึงแกเรเบลครับ เปิดกลับมา ปอปอกบา ปอปอกบาเอาเลยครับโมซาร่า ทดเวลาสองนาทีครับถ้าได้ลูกนี้ก็คือ ถ้าได้ลูกนี้ก็คือชนะไปเลยนะโอ้โหได้เป็นลูก corner ไม่สองนาทีเองเพื่อน แต่มูลลูกนี้ก็จะเป่าหมดเวลาแล้ว เอาละครับ ดูว่าจะมีทีเด็ดหรือเปล่า ทีเด็ดหรือเปล่าแล้วโอ้โหเรียบร้อยเลยครับ ทีเด็ดของจริงครับจากฮาแลนด์ครับ โอ้โห ทีเด็ดลูกเปิดมุม หมดเวลาการแข่งขันเนี่ยโอ้โห เรียบร้อยไปเลยครับ เฮ้ยพลาดแพ้ทุกคน โอเคครับผมสำหรับเกมนี้เราก็โดนไปสามประตูต่อสองนะครับผมแล้วก็นัดเปิดตัวของคาวานี่ ยิงไปสองลูกเลยนะครับผมถือว่าเปิดตัวได้ดีนะครับ โอเคครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปสนุกๆแบบนี้ต่อไปนะครับ โอเคคลิปหน้าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไรก็อย่าลืมติดตามรับชม สำหรับคลิปนี้ก็ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ